ไม่ เอ่อ อาร์ ห้าสิบเป็นของ Diamond Head นะไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของส่วนตัวนะครับเป็นของ Diamond Head นะครับคุณใจเย็นนะครับ เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนล่ำไอ้เหี้ยกูมีตังค์อยู่เนี่ยน้องร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดล้านเนี่ยกูซื้ออะไรได้บ้างอะ อ้าว เหมือนมีอาการนะแถวนี้เหมือนคนมีอาการเหมือนเห็นคนมีอาการนะเหมือนเหมือนเห็นคนมีอาการเบาๆเล็กๆซับก่อนละกันเดี๋ยวไปว่าเขาอีกไม่แค่พูดแซวๆนะซับก่อนละกันซับหมดก่อนละกัน ซับหมดก่อนละกัน <laughs> แต่แต่จะช็อกจริงนะไอ อาร์ ห้าสิบ สองร้อย เอ็ม เนี่ยไม่คิดว่ามันจะสองร้อย เอ็ม
นั่งสอง จี ที สาม
แล้วเราได้พอร์ตมาเท่าไหร่
เราได้พอร์ตมาเท่าไหร่วะ ร้อยแปดสิบ
ทั้งหมดเราเสียสามร้อยแปดสิบ
มันเป็นเพราะอะไรอะพี่
ไม่แพง จี ที สามไงตัวไอตัวรถแข่งอ่ะ จี ที สามอ่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดเราโดนไปสามร้อยแปดสิบใช่ไหม
เออแต่ตังค์เราเหลือ
น่าจะแรงเลยนะ
บอกก่อน
พี่เมลแล้วหนูไป ลองเพลงเปิดหมวกมาเมื่อกี้ได้เป็นแสนเลย
ใช่หรอเขาให้หรอ
ใช่
รวยจัดเลยดินี้
ใช่ตอนแรกผมคิดไว้ตอนที่คุยพี่เกตอะก็คุยคิดไว้แบบเอ้ยน่าสามร้อยขึ้นว่ะพี่น่าเป็นเบสเลยสามร้อยนะ
ดีครับพี่ชายใหญ่
ผมบอกเลยว่า อย่างที่ผมบอกว่าเงินเหลือเยอะจัดอะผมพูดแค่นี้ว่าเงินดัมเฮดเหลือโคตรเยอะอะถ้าใช้แค่สี่ร้อยอะเอ้ยใช้แค่สามร้อยแปดสิบห้าเหลือโคตรเยอะผมบอกให้ เหลือแบบ ไม่อยากจะพูดว่ะตอนผมคุยตอนไปเสียคุยพี่เกตอะแค่นั้นพอกูบอกเลยว่าเหลือเยอะจัดอะ เอาง่ายๆ แต่ไม่อยากบอกจำนวนว่าเท่าไหร่ไง แต่เกินเกินเกินร้อยอะ เกินหนึ่งร้อย เอ็ม แน่นอนอะเอาง่ายๆเกินอะเกิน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 ไกลด้วยเกินไปไกลด้วย ก็ดูจากการที่ปล่อยกู้แล้วกันว่าเหลือเยอะไม่เยอะดูจากการที่ปล่อยกู้แล้วกัน เดี๋ยวไหนจะมรดกจากพ่อผมอีกอะโอ้ยเหี้ยเบื่อว่ะคุย อุ๊ย สัตว์ เจอสาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ แต่ผมลั่นจริงไอ้ดอกที่แม่ง <laughs> แต่ผมลั่นเลยตอนที่ที่ผมบอกอ่ะผมลั่นเลยดอกที่แม่งบอกว่า พี่อาร์เธอร์ออกจาก เจ เค แล้วนะครับแล้วก็มีคนแท็กกลับไปว่า อ้าวอย่างนี้อาร์เธอร์ก็พร้อมลั่นแล้วใช่ไหมน้อง <laughs> เหี้ยคนรั่ว พร้อมลั่นพันห้าเขาบอก เอ็มดีได้คันหนึ่งไงหมายถึงว่าเขามีสิทธิ์ประมูลหนึ่งคันครับ ตักแชทไปไหนเนี่ย ไอ้ดอก ไอ้ดอก ตามไปดอกตามไปดอกน้องโอ้ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เวลาเลยวะ
เลยน้องเอ็นเนี่ย
เย็ด
ใครพูดอะไรวะ
พี่ต้องเจอพี่เกตอ่ะ
ไอ้โลกมึง
ไม่ไม่แต่
ขับปีจัดเลย
มีใครไปช่วยน้องกูป้า
ไอ้แจ็คเขาบอกว่า อาร์ ห้าสิบมันไม่ใช่รถบรรทุกยานจริงไหมเพื่อน
ใช่มึงลองมึงลองแต่ถ้ามันถ้ารถมันถ้ารถมันแบบปรับมาดีนะมึงบอกกูบอกเลยคอมใครแบบกากอะแคสแน่นอน
โอ้โห
อันนี้บอกตรงเลยต้องบอกตรงเลย
นี่นะจิน
มันคือยาน
พี่คอมผม จี ที เจ็ดห้าศูนย์กับ ไอ สาม Gen เก้าเล่น
ไอ้คินไอ้คินไอ้คิน
มึงอยากเปิดประตูรถนะมึงแคสเลยแหละกู
ไอ้เหี้ยคอมมึงตั้งแต่อยู่อากงกูยังหน้าอ้อๆ
กินพี่พี่เล่น on board น้องพี่เล่น on board
ไอ้เหี้ยคอมมึงตั้งแต่อากงกูหน้าอ้อยังเรียนหนังสืออะ อากงกูตอนนี้
แล้วเจ๊เจ๊รู้เปล่าว่าใครเป็นคนหลังบ้านทำรถอ่ะ
จนแบบอากงอากงไอเจสแบบถือบวกสามอยู่จนไอเจสยังไม่ได้บวกสี่เลยเนี่ย
เอ้ยพี่เมโลแบบอะไรพี่เมโล
พูดพูดเรื่อยๆนะพูดเรื่อยๆนะ นายกหมึกอ่ะ
ฮะ
อะไรนะ
หูก็ไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะ
อ่า รถเราอาจจะกากที่สุดก็ได้
เออกูเคยอุ้มนครบาลคอมพังไปคนหนึ่งอะอาสิบอะ
วันนี้พี่ต๊อบกับพี่แม็กมาป่ะ
ใช่เหรอ
เออพังเลยอะคอมพังเลยอะ
นครบาลนะ
อืมแต่อยู่นครบาลรุ่งเรืองนะ
อ่าพี่ต๊อบพี่วันนี้พี่มาเหรอครับพี่ชาย
เอ้าแหลมอะไรอะ
คอมเขา crash แล้วแบบค้างไปเลยหรือว่าอะไร
คือคอมคอมดับอะ crash แบบคือหน้าจอค้างอะพังเลยอะอีกวันนึงเขาบอกว่าคนนั้นคอมพังใช่ที่ที่ที่แฟน
คอมพังไปเลยเหรอโอ้ย
เอ้ยกูใครจะขับก็ขับกูไม่ขับอะ
แต่ต้องอุ้มในเมืองนะเน้นในเมืองอะ
อ่าในในเมืองมันจะ crash เลยใช่ปะ
อืม
ว่าอย่าว่าแต่ crash เลยว่าคอมดับอ่ะ
พี่แจ็คกี้
เอ้าแหลมอะไรน้อง
เขาร้องระงมเพื่อนเขาร้องระงมเพื่อน
ผมหัวเลยนะมันทีนะพี่พี่รู้ไหม
ประมูลได้ไงสองพันเขาร้องระงมเพื่อน
โอนแล้วพร้อมลั่นอ่ะน้อง
ไม่พี่เพชร
ไม่รีดสามทีนะสามทีเยอะเกินไปไหมรีด
เอ้ยเจตี้มันโดนใช่ปะอันนี้โดนเช็คขาดไปเจด้วยหมายอะ
ใช่พี่พี่พี่แม็กไม่มาวันนี้พี่ต๊อบมา
กูช่วยได้ทีนึงนะส่วนตัวกู
ไอ้มี่ไอ้มี่มี่
จ่ายจ่ายตังแกงแล้วสองแสนพร้อมลั่นครับเอ้า
ฮะใช่เหรอแจ๊
ว่า
ห้าห้าแสนพอประมูลเบอร์ไหมพี่ โอ้ย
พร้อมลั่นครับ
เบอร์มันแพงไหมอะพี่
จริงอ่ะสองแสน
ประมูลนะประมูลห้าสิบไปแจ็คก็แจ็คจะอยู่นี่สองสามเดือนไหมเพื่อน
บอกพร้อมลั่น
ยื้อยื้อยื้อเวลาได้อยู่สองสามเดือนน่ะ
แล้วผมเบอร์
คือเราเลือกเลขได้เหรอพี่
จะเล่นก่อนแล้วสองสามตอรี่ค่อยไปพี่
เออยื้อยื้อได้สองสามเดือนได้
มันเอาเราอยู่แล้วหลังเนี่ยหลังประมูลมันเอาเราอยู่แล้วน้องมันเอาเราอยู่แล้ว
พวก
ของพี่
ไก่อะ
เอาตั้มพี่โอนไปแล้วสองแสนพร้อมลั่นอ่ะเอ้ายังไงอ่ะ ไม่เห็นลั่นเลยพี่เลยอะ น้องไม่เห็นลั่นเลยพี่สักทีอ่ะตั้ม
ว่าไงนะพี่ว่าไงนะ
พี่โอนไปแล้วพร้อมลั่นอ่ะทำไงอ่ะพี่นะ
พร้อมนั่นก็ก้มเลย
อ่ะฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าอะไรพร้อมนั่นนะพี่
มึงแดกอีกแล้วกูดูเนี่ยเวลาเดิมไปเนี่ย
ผมเพิ่งตื่นเอง
ไอ้ตอนนี้มึง
ผมก็เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มแคลเซียมให้ร่างกายผมกินปลาตาดีเนี่ย
มึงอินโลมึงแบบเล่นหน้าไอซีเหมือนโอซีมึงเลยเหรออ้วนเหมือนกันเลย
เฮ้ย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 เบาเบา
เอางี้ตั้มตั้มมาคุยกูนี่มามาคุยกูตรงนี้มาน้อง อ่ะถ้าสมมุติว่า เอาเด็กเด็กเด็กจะลุมอารมณ์จ้อเพิ่งฟังครับเด็กอารมณ์จ้อ
ถอยครับถอยครับเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นผู้ใหญ่จะคุยกัน
คุย ด้วยคุยด้วยครับ
อารมณ์จ้อ
เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยอ่ะคิดถึงมากเลยนานๆเจอกันทีอ่ะคิดถึงมากเลยเขาเนี่ย
ไอ้ตั้มเขาบอกเขาเจอเขาบอกเขาเขาบอก
เดี๋ยวขอคุยก่อนนะ
เขาบอกเขาเจอกูแล้วด้วยเขาบอกเขาเขาเห็นมึงไงนี่ด้วยสไลด์อะไรด้วยสไลด์อะไรอะตั้มสไลด์อะไรอะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
<laughs> อะไรนะอ่ะสมมติว่า ตอนนี้มันมี cooldown เจ็ดวันใช่ป่ะ
ใช่พี่ใช่หมายถึง cooldown เข้าออกเหรอ
ใช่
ใช่
ไม่ไม่ถ้าออกไปแล้วคือเข้าเข้าไม่ไม่ cooldown เนี่ยใช่ป่ะสมมติอะ
ก็มันจะนับตอนออกไปเจ็ดวันปะแบบ
แล้วคือเข้า
แกแก๊งไหนไม่ได้
ใช่
ใช่ไหม
แล้วคือจะไม่ติด cooldown ถูกป่ะ
น่าจะใช่นะ
โอเคทางกูเขาจะถูกละ
ทำไมพี่จะไปไหนอะ
เปล่ากูแค่ถามไปเนิ่นๆไงน้อง
มีเรื่องมีเนิ่นด้วย
ไม่ไหวเท่ากูหรอกไอ้โง่
เฮ้ยผู้ใหญ่จะตีกัน
เอ้าอ่อนเหมือนกันนี่หว่าเราฝีมือใช้ไม่ได้เลยนี่หว่าเรา
ไม่อร่อยแล้วอย่างงี้
โดนนะอย่างงี้โดนนะ
อาจารย์ชิฟูชีตอฟวันนี้จะแก้ไหมล่ะอาจารย์อืมไปพูดกับกระหม่อมสิไปอย่านะโอ้โห
เลื่อนหมดเลื่อนหมดตามเลื่อนหมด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 มึงตีกูเลื่อนหมดมึงตีกูเลื่อนหมดไม่ได้คีนะเมื่อกี้เลื่อนหมดนะ
คืออย่างนี้ยิ่งเป็นปัญหาวงไฟเลยว่า
เอ้า
ไม่ปั๊มกรอบไม่ปั๊มยาอันนี้คือปัญหาวงไฟที่แท้จริงเลย
damage นะ
กูอยู่หน้าที่ประมูล
โอ้ยขอบคุณครับพี่ชายอะไรอะแซนะครับขอบคุณครับ
มีใครอยู่อีกไหม
ห้าชิ้นนะครับพี่
ใครอยู่กลางกลางอีกไหมอ่ะ
แต่กูมีกล่อง
ไอ้เหี้ยมันไม้ damage นี่มันปัญหา
คนไหนจะไปกระดาษกลางครับ
วงไฟนะ
พี่ตั้มอยากเอาใช่ไหมมาพี่มา
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
สักพักกูบักไอ้เหี้ยกูไปหน้านี่แหละไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยขอบคุณครับพี่บ๊อกอุ้ยใครวะยี่สิบชิ้นขอบคุณครับพี่บ๊อก
ไม่หน่อยครับ
พี่หมูพี่หมูไหนวะแป๊บนึงขอดูโปรไฟล์หน่อยสิอ๋อ Double Head Fam ปะใช่ไหมโอ้ยพี่เอาดีพี่หมู
ครับ เวทีเวที
โอเค
อุ้ยขอบคุณครับห้าสิบ gift sub
แจ็คจะพักหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรต่อไหม
ดูก่อน
โอเคอยู่ไหนอะเวทีปะ
อยู่กระดาษอุ้ยพี่หมูเอาดีๆขอบคุณครับ
อุ้มไปด้วยดิกระดาษ
ผมครับผม อุ้ย ผมครับ เหี้ยเอาดีๆ
แต่จริงมันต้อง
เอางี้อันนี้คือพี่
นะเพราะมันขึ้นหน้าปกเลยเนาะประมูลนะศูนย์นะเนาะ
อันนี้คือพี่โอนพร้อมลั่นเลยปะ
ยังอยู่เลย
ใช่ปะอันนี้อันนี้คือพี่พร้อมลั่นเลยใช่ปะพี่โอนพร้อมลั่นเลยใช่ปะอันนี้ พี่พร้อมลั่นเลยใช่ปะอันเนี้ย อันนี้คือพี่พี่พี่ส่งมาอย่างงี้พร้อมลั่นเลยใช่ปะมามาเลยครับพร้อมลั่นแล้วมา
โอเคได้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  ส่วนนี้ค่ะวิชาใครอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
วิชาใครอ่ะ
ได้ครับ